รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสค่ะ
คุณผู้ชมครับน้องโน้ตครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าฟ้าฝนไม่เป็นใจเลยนะครับฝนตกลงมาทุกวันจนใจพี่หนาวหมดแล้ว
ค่ะ โอ้โฮ
ยังไม่จบยังไม่จบยังหลอบไม่มิดยังหลอบไม่มิด
ค่ะๆขอโทษขอโทษค่ะ
แดดก็แรงด้วยนะครับ
อืม
แรงจนบางทีเนี่ยจิตใจพี่ก็เร่าร้อนไปหมดเลยฮะ คุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะฮะก็ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับเพราะว่าผมเป็นห่วงครับ
แหมหล่อตั้งแต่ต้นรายการเลยนะคะพี่ชายของเรา
แค่นี้นะครับต้องการ
โน้ตก็เป็นห่วงคุณผู้ชมเหมือนกันค่ะ มีเรื่องราวดีๆมาดูแลสุขภาพกันรับหน้าฝนกันด้วยนะคะเพราะว่าหน้าฝนแบบนี้ก็มีโรคต่างๆที่มากับหน้าฝนที่เราต้องระมัดระวังแล้วก็เจอกันเยอะด้วยค่ะ
ครับ
อย่างแรกเลย ท้องเสียหรือว่าอาหารเป็นพิษนั่นเอง เพราะว่าเวลาฝนตกลงมาเนี่ยมันจะมีเชื้อโรคที่ชื่อว่าอีโคไลปนเปื้อนมาในน้ำฝนด้วยนะคะ ถ้าไปโดนอาหารต่างๆ โดยเฉพาะอาหารสดหรือว่าอาหารที่เราจะทานเข้าไปเนี่ยก็ทำให้ลำไส้ของเราอักเสบติดเชื้อได้ค่ะ นอกจากนี้มีอีกโรคหนึ่งที่ต้องระวังก็คือโรคที่เกิดจากไวรัสนั่นเอง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโรคติดเชื้อนะคะ ที่ทำให้เราพวกคอติดเชื้อเจ็บคอ หรือว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับผิวหนังค่ะ รวมถึงโรคฉี่หนู แล้วก็
โอ้โห
โรคที่อันตรายน่ากลัวที่สุดเลยก็คือโรคไข้เลือดออกค่ะ
ครับผมรู้ทันไว้น่าจะดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
ยังไงวันนี้เดี๋ยวเรามาเรียกว่าเสริมภูมิคุ้มกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจของเราหัวใจของเราแล้วก็ร่างกายของเราด้วยกับรายการชูรักชูรส
ค่ะ
หลังโฆษณาเจอกัน
คือชอบให้แฟน sex phone ผิดปกติไหมครับ
ค่ะ
ก็ถ้าสามารถรับผิดชอบดูแลตัวเองได้ นี่คือรสนิยมทางเพศอย่างหนึ่งทำความเข้าใจกับแฟนซะนะคะ ว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราที่ห่างไกลกันเนี่ยยังคงความรู้สึกผูกพันกันได้
รักสามเศร้า เคยเกิดเหตุการณ์นี้ในชีวิตของหนูไหมคะ
เคยค่ะ
ผู้ชายมาจีบหนูใช่ไหม
หนูไปจีบเขาค่ะ ก็ถาม
ถามว่าไงคะ
จะเลือกใคร
อ๋อ
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว